อ๋อมันจะเป็นร่องที่รถ นี่ครับที่รถลง นี่เองลึกครับทุกคนแต่แรกผมคิดว่าไม่ลึกดูดิ เกือบท่วมคอหนุ่มน้อยเลยอ่ะอันนี้เอาไปเฮ็ดเมนูเนาะบ้านอยู่นี่บอ บ้านเจ้าอยู่ที่บอนไดโอ้ยยกกันได้ยังไงเนี่ยหนักมาก แล้วเขาไม่เอาใส่หัวเหรอปอด มื้อนี้ กินเพื่ออยู่เขาเคยกล้องกันเนี่ย
อย่างนี้ครับ
อร่อย เส้นทางโหด ขับรถริมน้ำจางนะครับเส้นทางที่บอกเลยครับว่าถ้าไม่ใช่แน่ทัวร์นี้อาจจะไม่กล้ามานะ คนอื่นก็มาได้ครับแต่ต้องมีคนนำทางไปเกลี่ยทางก่อน <laughs> แล้วดูหลุมนี้โอ้หลุมเลอะเทอะเลย
โอ้โห
คือผมกำลังจะขับรถเข้าไปจอดริมแคมน้ำนะครับจริงๆเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามได้นะครับตรงนี้ข้ามได้อยู่แต่ว่ายังไม่อยากข้ามนะตอนนี้
อืม
เพราะว่ามาคันเดียว แล้วทางยากมากเป็นหลุมเป็นบ่อตอนขึ้นเนินจะลำบากนะครับ
โอ้โห
ผมก็เลยที่จะมาจอดรถแล้วก็เดี๋ยวจะมาดริฟกาแฟแล้วก็จะมาเล่นน้ำมันเหมือนน้ำตกเลยน้องฟิงเห็นปะ
หน้าแบบมีร่องแก่งอะไรเงี้ย
มีอยู่ เดี๋ยวพี่โจเขาจะข้ามไปเอาปลากินคนนะครับซึ่งเราไม่ได้ไปนะเราจะมานั่งเล่นน้ำดริฟกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำอาหารกันนะครับทุกคน นะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีหมายที่ให้ตกปลาทำอาหารอะไรได้หมดแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไม่เอานะน้องฟิงมีเรือด้วยดู
ไหนอ
เรือชาวบ้านเรือขุดืเรือขุด
ม
พิงเล่นน้ำได้นะ นี่จริงนะต้าต้องถอยไปนะ
โอ้โห
นี่ได้ feel มากเลย
นี่มัน
มันสวรรค์ชัดๆ คืนนี้นอนนี่คืนนี้นอนนี่นะครับคืนนี้นอนนี่จริงๆแล้วก็ผมอาจจะมานอนแคมน้ำก็ได้อาจจะชวนฟิงค์แล้วก็ครูบนดอยมานอนด้วยก็ได้นะเพราะเรามีนี่เลยครับ
ปลา
นิ่ง ได้ยินเสียงไหม
น้ำชา
นิ่ง นานโอเคลงรถไป มารับแน่ รับคอยแน่ มาเอาข้อมูลแน่ เขาไปไหนวะ เดี๋ยวเขาจะเอารถข้ามน้ำกันนะครับทุกคน สุดยอดมากเลยดู ขับรถลงเรือเป็นไงอะ ฝีมือมากเลย สองคันเลยนะ โอ้โหแน่นอนนอนแน่ ว้าว แจ๋วอะ นะมีคนในท้องถิ่นที่ซ้อนด้วยลงอีก2คนนะครับ แล้วก็เรือจะพาข้ามฟากแล้วนะครับทุกคน โอ้โหแน่นอนครับสุดยอดมาก โอ้น้ำสวยมาก วิถีชีวิตของที่นี่ครับดูนี่ คือน้ำตรงนี้ลึกประมาณ10กว่าเมตรนะครับไม่ใช่ตื้นนะ น้ำเขียวปั้นเลยแล้วตรงนี้เป็นวังสงวนนะครับเป็นปลาที่เขาบอกว่าห้ามจับเลยนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆที่ผมนั่งพักเลย นี่แล้วเวลารถมานี่ครับเห็นไหม อ๋อมันจะเป็นร่องที่รถ นี่ครับที่รถลง นี่เอง อ๋อเราก็สงสัย นี่หนุ่มๆบ้านนี้ครับนี่ อ๋อเข้าใจละ อ๋อสบายดี ไปบ้านไหน
ไปรักษามา
อ๋อเหรอ
บ้าน
เอาบ้านอยู่บ้านนี้เนาะเอาไปที่ไหนปะ
ไปอยู่รักษามา
อ๋ออยู่หลักซาวมาอันนี้กลับบ้านเนาะ
แม่นแหละ
ป้าเส้นทางหลักซาว นะ โอเค นะเขาอยู่บ้านนี้นะ ก็กลับบ้านกันแล้วครับน่าจะไปทำงานไปธุระกันมานะครับทุกคน นี่คือเรื่องราวที่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านที่เราได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ อันนี้เขามีคาปี้บ่ไอ
แต่คนนี่ผู้หนึงเท่าไหร่
คนหนึ่งก็5-6 พัน
อ๋อพันเนาะอ๋อ รถคนนี้5,000ถ้าเป็นรถจักรเท่าใดไอ
อันรถจักรก็10-20 พันนี่แหละ
10-20 พันนะโอเคเข้าใจเลยเด้อ เลาะลำน้ำไปครับโซนเทิงนี่นะห้ามหาปลาครับน้ำลึกหลายนะครับ แล้วก็โซนล่างเนี่ย โซนลุ่มเนี่ยนะครับหาปลาได้นะครับเป็นปลาที่เขาสามารถเอาเบ็ดมาตกแล้วก็หว่านแหเอาตะข่ายดักได้นะครับ เพื่อใครไม่รู้ไง พอดีเรามากับเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ข้อมูลในการที่ว่า เราได้มาเที่ยวชมอย่างเงี้ยนะมาสัมผัสวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเห็นไหม นู่นตรงกลางเกาะนะครับมีคนหว่านแหอยู่ ปลาซื้อต้องมาแหละ <laughs> สวยงามมากนะ ยังไม่ได้เนาะ ลึกมาก ลึก ผม ลึกครับทุกคนแต่แล้วผมคิดว่าไม่ลึกดูเลย เกือบท่วมคอหนุ่มน้อยเลยอ่ะ ต้องเดินข้ามน้ำแรงๆมาด้วยครับนาไปหาปลานี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ โอ้ตรงนั้นลึกมากครับทุกคน ย่ามที่ยังหลงเหล่งอยู่เลย เขาน่าจะมาหว่านแห่โซนทางฝั่งอันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวดูดาวเส้นทางอีกไกลนะเนี่ย กว่าจะเดินมาถึงตลิ่งนี่คือไกลนะครับ เตรียมว่านแล้วครับทุกคน ตอนนี้หาปลาได้นะรอลุ้นครับเป็นแรงใจให้น้องนะครับให้ได้ปลาเยอะนะครับ น้ำไม่ลึกแต่ว่าแรงครับตอนนี้นี่ หินเต็มเลย เบิ่งปลาหน่อยเด้อ ได้หลายบ่ บ่หลายเนาะ เบิ่งจักหน่อยแน่ อันนี้จะกลับยัง เมื่อยัง
สอง
โอ้ย ปลางามนะ เดี๋ยวขอจับปลาให้เบิ่งหน่อยเด้อ โอ้ยให้ทุกคนทายเป็นปลาอะไรเนี่ย โอ้
อัน I am ที่โจ
นี่ โอ้นี่ครับ อันนี้เจ้าเอิ้นปลาอย่างอ่ะ นี่ครับอันนี้ปลาอย่างเจ้าเอิ้น
จักไปอย่าง
น้องเขาเขิน <laughs> มีปลากินคนบ่ปลาสากมีบ่ บ่มี คือโดนคนกินหมดแล้วปลาสาก อันนี้เอาไปเฮ็ดเมนูเนาะบ้านอยู่นี่บ่ บ้านเจ้าอยู่ที่บ่อนไหน อยู่นี่เนาะ โอเคกลับยัง ไม่ตอบไม่รู้ พูดลาวได้บ่
ได้
ได้ โอเคใจเด้อ โอ้น้ำใสมากพี่โจ น้ำที่นี่นะเขาอาบกันนะครับเมื่อกี้ตรงด้านลุ่มเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยเขากำลังอาบน้ำแล้วเขาก็ ล้างตัวแล้วเขาก็สระผมอะไรได้หมดเลย ซึ่งผมเองก็เดี๋ยวจะมานั่งเล่นน้ำแล้วก็อาบน้ำตรงนี้เลยทีเดียวแล้วก็สระหัวแล้วก็จะไปทำกับข้าวประมาณ3 โมงอ่ะจะมีชาวบ้านมาเล่นน้ำมาเต็มเลยอันนี้ก็คือเกือบแล้วแหละ นะตรงนู้นมีคนอาบน้ำอยู่แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีนี่น้องเขาอาบน้ำมันเนี่ย ฝนตกด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะเนาะ ดูน้องเขาอาบน้ำได้จะหาว่าตัว ดูสาวชาวดอยครับที่กำลังกลับมาจากการทำไร่ทำสวนนะครับเธอก็เก็บฟืนเพื่อที่จะนำมาใช้ในครัวเรือนกันต่อ นะครับ การเดินทางของเธอนอกเหนือจากการเดินทางขึ้นเขา เธอจะต้องเดินทางข้าม แม่น้ำนะครับซึ่งบอกเลยครับว่ามันเป็นเสน่ห์ของการที่เราได้เห็นชีวิตของเธอซึ่งอยู่ในป่าลึกๆก็คืออยู่ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ นะครับ เธอยังไม่มานะครับเพราะว่าเธอมีคนที่กำลังเดินมาอยู่นะครับเพื่อที่จะรอไปทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับนี่ อาจจะเป็นญาติๆหรือคนในครอบครัวคนที่ไปไล่ไปสวนด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นน้องๆที่เจอเมื่อกลางวันอ่ะ โอ้เขาไปเอาฟืนมาเร็วมากเลยทุกคนลองดู อ๋อ ไปเอาฟืนมาแล้วครับใช่ที่เราเจอกันไหม ใช่แหละ เดี๋ยว โอ้ดู เดี๋ยวดูเขาแบกฟืนขึ้นจากเรือนะครับ งดงามตามท้องเรื่องมากเลย เราจะไปเสนอหน้าช่วยเขาดีไหม ชอบตะกร้าที่เขาใช้มากเลยนะครับเป็นตะกร้าไม้ไผ่ที่เขาสานอ่ะ ดูน้องเขาเอาฟืนขึ้นนะ ต้องให้ลุงช่วยลุงช่วย นี่ช่วยมา ได้อยู่ ต้องยกนี่เนาะ เอ็นหนังสือนะต้องบอกลุง โอ้โหยกกันได้ยังไงเนี่ยหนักมาก แล้วเขาไม่เอาใส่หัวเหรอ เอาใส่หัวไหมครับ
ปีเจ้าเด็กพวก
ค่อยๆเนาะได้ไหมได้ไหมน้อง
น้องบอกช่วยให้ยุ่งกว่าเดิม
ยุ่งทำไมเนี่ย ดูน้องเขาอ๋อเขามีที่ น้องฟิงเขามีที่นี้ด้วยอ่ะตรงที่เนี่ย
ฮึบ
คล้ายๆไม้เนี่ย
โอ้ย
โอ้
หนักมากนะเนี่ย
หนักจริงๆฟิงไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะต้ายกแทบไม่ขึ้นเลยอ่ะ แล้วดูเขาใส่หัวมา
แต่
อันนี้ฟืนหรือว่าอะไรเนี่ย
ฟืน
ฟืนนะ เก่งหลาย อันนี้ต้องขึ้นบ้านอีกใช่ปะ ไป ขอบใจได้เด้อ พรุ่งนี้เลยมาเป็นนักเองเด้อ <laughs> น่ารัก อ้าวใครมาแก้ผ้าอาบน้ำตรงนี้สาวๆเต็มเลยเนี่ย ทีมงานของไอ้โจมาแก้ผ้าอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปทำกับข้าวกินกัน สาว เย็นนี้ว่างไหมครับ มานี่แหละ น้ำมันดังน้ำมันดัง แต่พรุ่งนี้น่าจะได้เจอน้องอยู่ผมนัดน้องไปทำกับข้าวในป่าให้ผมทานอยู่นะครับก็ อาบน้ำเสร็จไปทำกับข้าวกันทุกคน หนาวไหม
อุ้ยน้ำมันเย็นนั่นน่ะ
หนาวแห้ง
หนาวแฮง
เย็นมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับเอาน้ำก่อน น้ำเย็นมากเย็นสุดๆ See you in the evening. บ๊ายบาย ย่องเข้ามาในครัวเงียบๆครับ โอ้อันนี้กำลังจะนึ่งข้าวนะครับเนี่ย นี่ครับนึ่งข้าวแบบ
มีสื่อ
ดั้งเดิมโดยใช้หม้อนึ่งนะครับ เห็นไหมอันนี้นึ่งแบบข้าวเหนียวนะครับ
อ่า
วันนี้ได้กินข้าวแล้วโดยสำรวจครัวของชนเผ่าตุมหน่อยว่ามีอะไรมั่งนี่ครับอันนี้มีข้าวสารด้วยแล้วก็จะมีข้าวที่เขา
อ่า ได้
เป็นรวงข้าวมาปลูกไว้อ๋อ
อยู่ไหนบ่ เห็นเว้ยมันใหญ่
มันใหญ่โพดเหรอมันเป็นยาง แต่เบิ่งข้าวสารเนี่ยอันนี้เขาทำพิธีหรือว่าเขาเก็บไว้หุงนะครับเนี่ย อันนี้ตรงเทิงเนี่ย
เออเขาเปลี่ยนเกลือไก่
ไอ อ๋อก็ใกล้
อ่า
บอสไอเรานึกว่าเอาทำพิธี <laughs> นี่ครับจะมีไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าข้าวฟ่างหรือข้าวอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้คือ
เออ เออ อันเนี้ย
แซบ
เขาภาคเนี่ย
แล้วมีสาลีครับก็จะมีไอตัวสวิงครับที่ทำไว้เพื่อไปช้อนปลาแล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ถั่วแล้วก็มีตะกร้าเต็มเลยอ่ะ โอ้ดูทุกคน ขลังมาก มีไอกระด้งอะไรเงี้ยเต็มเลย ป๊อด มึงเลยเด้อ
อืม
อันนี้ข้าวหมูอันนี้ไอที่สะพายข้างหลังนะครับ โอเคนะครับเห็นบรรยากาศวิถีชีวิตของเขารู้สึกว่าชอบมากนะ ในความเก่าและความขลังนะครับดูมันมีมนต์เสน่ห์กับการที่ได้เดินทางมาที่นี่ครับ นี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะทำอาหารแล้วเราก็จะกินข้าวกันนะครับนะก็มีทั้งเตาแบบเก่าและเตาแบบใหม่นะครับเตาแบบใหม่นี้ก็น่าจะเป็นของทางเวียดนามแหละดูแหละนะ ก็ถือว่าที่นี่ใกล้กับชายแดนเวียดนามมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มีทั้งไทยลาวเวียดนามมาอยู่ในครัวของ ชนเผ่าตุมที่เมืองไซจำพรนะครับ ข้าวที่นึ่งไว้สุกแล้วนะครับทุกคน ป๊อด เป็นก้อนเลย
ก็
แล้วก็จะ
ขาวดีขนาด
นี่ครับดู เม็ดขาวๆใสๆเลยครับ
คือนึ่งลายเสร็จ
ดู โอกินบ่อิ่มเลย วันนี้มันค่อย แบนราบ
ห้องก็ว่าเต็มซ้ำหมดเลย
เดี๋ยวเขา อันนี้คือเดี๋ยวเขาจะคึงเขาจะไอ้นี่ใช่ไหมครับเขาจะ
จะมาอันคนนี้ก่อนก็ได้ค่อยเฮ็ดเองดอกอันนั้นนะ
นี่เป็นข้าวใหม่นะครับ ของทางเอื้อยเขา โอ้ไม่ดูนี่ทรงงามดีอ่ะ ปลาปิ้งก็ต้องมาครับปลาแม่น้ำ ปิ้งแซ่บๆปิ้งหอมๆมาทาเกลือหน่อยเดียวก็คือโอ้ ชื่นใจ เนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช่เลย ใส่เกลือน้อยๆครับหมู
เป็นงัวเขาบ่ได้เอามาว่ะ
เอามาอยู่ครับอยู่ในถุงมาดู
นะ
<laughs> มีหยิบของเอ้ยเขาไปก่อน
อืม
คลุกเคล้าลง อันนี้เป็นพ่อครัวทำนะครับ กระดิกหางรอเลย <laughs> รอก่อนเด้อ คนยังไม่กินเลย
อืม
เมนูปลาปิ้งก็ต้องมานะครับก็เดี๋ยว ทาเกลือเข้าไป เค็มปลาแรมปลาแรม
อืม
เค็มพอเป็น พิธีครับ ได้ไม่เปลืองกับครับ จิ้มกับข้าวเหนียวโอ้ยแซ่บหลาย
เดี๋ยว
มื้อนี้ กินเพื่ออยู่ แต่เป็นสิ่งที่เรามักหลายครับนะ อาหารบ้านๆอาหารป่าๆอย่างเงี้ยนะครับ การทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อนี่ดูไว้ครับนะเพื่อไปอยู่ในป่าได้ใช้ชีวิต <laughs> ได้ง่ายนะครับคือเขาเอาไม้เสียบเข้ามาในปากปลาให้มันไม่เหี่ยวเนาะมันไม่ย่นอ่ะ
บ่ให้ปลามันนั้น
ให้มันเป็นตัวเนาะ
ให้มันแข็งอยู่ บ่ให้มัน งอคดงอนะ
งออ๋อเนาะ
ตัวใหญ่ใส่เลย
วันนี้เราจะมีเมนูปลาปิ้งนะครับกับหมูปิ้งนะครับ ก็เป็นฝีมือของทีมงานพี่โจนะครับ ที่เขาจะรังสรรค์เมนูเป็นเมนูปิ้งๆเท่านั้นเอง <laughs> เมนูผัดๆแกงๆเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรที่เป็นทีเด็ดหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้วัตถุดิบเนี่ยเราซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้หาเอง เพราะว่าเรามาด่วนจากในเมืองนะครับ แล้วเราก็จะมาหาเอาข้างหน้าเนี่ยมันจะยากมากนะครับ เราไม่มั่นใจว่ามันจะมีหรือไม่มี อันนี้คือเมนูง่ายๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เลี้ยงทีมงานแล้วก็คนที่ได้มาช่วยงานที่บ้านนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยว ให้พี่ชายเขาเตรียมไฟเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวจะย่างปลาแล้วเราจะตั้งวงกินข้าวแล้วก็จะได้ร่ำลาบรรยากาศในค่ำคืนนี้ไปนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะจัดเต็มกับการเดินทางแล้วก็สู่โหมดของ Adventure ให้ทุกคนได้ชมนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ เจ้าน้องเธอ
อืม
<laughs> น้องเธอสั่งปิ้งเอ้ยย่างกระเทียมกับย่างพริกนะ เฮ้ยสึกแล้วนี่ ถ้าไม่ได้เธอวันนี้ไม่ได้กินนะครับ เพราะเธอกึ่มแล้ว <laughs> เฮ้ยพูดเล่นนะว่าหยอก
ปิ้งปลาต่อ
ปิ้งปลาต่อนะครับ วันนี้ได้ปลากินคนจากตัว
1 2 3 4 5 6คนละโต
อ๋อ อันนี้คนกินปลาไม่ใช่ปลากินคน <laughs> โอเค เดี๋ยวจะย่างเนาะอ๋อนี่ครับ ก็ย่างไปบ้างแล้วนะครับ ทุกคนก็ แห้งๆหน่อยๆก็ดีเอาอิงไฟเมื่อกี้ข้างๆนะครับนะก็เดี๋ยว ย่างเสร็จเราก็จะมากินข้าวกันนะครับ มีจักจั่นด้วยนะครับ ไก่ร้องเข้ารัง บนยอดเขานี้เมฆยังปกคลุมเต็มเลยนะครับ อากาศครึ้มๆนะครับหนาวๆนะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบนะครับ เราอยู่เหมือนกับอยู่บน ระดับเดียวกับเมฆที่ไหลพัดผ่านบน ยอดไม้เลยเห็นไหมครับ เมฆเคลื่อนที่ใกล้มาก โอ้ยเนาะทุกคน กับข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้หมูก็ถูกซอยแล้วนะครับ
หลายคน
ไม่ใช่อีโต้ซอยด้วยนะไม่ธรรมดานะ
<laughs>
นี่ ปลาก็แล้วครับนะทุกคนอาบน้ำมาพร้อมแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้แยกย้ายกันไปพักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำงานพี่โจเขาจะจีเขาจี ซิมเบิงซิมเบิง นะเป็นไงครับ แซ่บ <laughs> ยกนิ้วนี่คืออะไร <laughs> เอาให้ไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
ตกหมูปาก แกบอกผม
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับทุกคนพี่โจเปิดหรือยัง
กำลังนี่
กำลังเปิดนะ
เห็นเปล่ารู้เปล่าทำอะไรนี่
ครับ
อืม
อะ
กำลังทำถ้วยเหรอ
อะ เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้
อ๋อครับ
เคยเห็นเปล่า เคยเห็นเปล่าเขาทำกันอย่างนี้
นี่
เราลงมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย มันยังก่อนนี่
น้ำพริกว่ะ
เจียวอันบอกอ๋อ
แจว
อันนี้ขึ้นว่าแน่
ครับ
ไผเห็ดเจียว
อืม
ไม่เห็ดน้อยเห็ดเจียวนะ
ใครเฮ็ด
ไปผู้เสียบผู้เสียบเออ
เถิกวะ
อ๋อ
ว่าเลยนะ
งาน
ปกติแล้วถ้าพี่ทำแจ่วทำพริกเนี่ยพี่จะทำเยอะ
ครับ
อืม
อ๋อ
พี่จะเป็นอย่างนั้นทำน้อยๆทำมาอะไรทำมาหยอดตาเหรอ
<laughs>
โมโหวะเนี่ย
บอกว่า
พรุ่งนี้พี่ไม่ได้กินแล้วครับพี่ก็ไม่ทำให้กินแล้ว
เสียบเสียบหลายๆรถมันว่าพอแล้วหลายแล้ว
เนี่ย
นะ
โอ้โหนี่ว่าหลาย
นี่
เนี่ยก็ทำกันอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ใช้อีกอันหนึ่งเนี่ยมาจิ้มตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็ดีนะประหยัดถ้วย
ครับ ใช่
อืม
ขี้เกียจล้าง
อืม
นี่
อืม
ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่นะพี่นะ
่
ลองดูนะครับ
ทำอย่างเงี้ย อย่ามาตักเยอะไอ้นี่มันมองอยู่
อืม
เอาเหรอ แย่งของเธอกินหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่หรอก
กินด้วยกันครับ เคยเขาเขินกล้องกันเนี่ย
อย่างนี้ครับ
มาเข้ามาได้ปะมา
อร่อย
เสร็จแล้วก็ วิธีการกินอย่างนี้นะ
ครับพี่
เขาก็พยายามจะเอาตรงนี้ไปเรื่อย
เข้าอยู่เฮือนนี่นะ
อย่างนี้ครับ
อ๋อเข้าอยู่เฮือน
นี่ต้นตำรับต้นตำรับ
อ๋อนี่นะ
ต้นตำรับ
อืม
อ๋อครับ
แบบนี้ครับ
อร่อยมาก
มันก็จะแบบแซ่บๆได้
อืม
นั่นนะ
เข้ามาแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เนื้อปลาสดสด
ชิมเลยนะพี่โจตกมาได้
อืม
ก็เท่าไก่สอน
อืม
เป็นไง
อร่อยครับหอม ปลาก็หอมคนย่างดีแล้วเนี่ย
อืม
ที่นั่งทำงานอยู่กลิ่นโชยไปเลยมั้งเหมือนเสร็จทีวะ ใช่ไหม
อร่อยครับ
สุดเลย
ทำคนเดียว
ใช่ไหม คนเดียว
อืม
จริงเหรอ
เอง
โอ้
เลยคนเป็นถ่าย
อ๋อเหรอ
อ๋อครับ
อ๋อ
อันที่ไม่แสดงว่าทำไม่ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
เหรอ
ตกลงไอ้ทำไม่
หรือว่าพี่ทำไม
หรือว่าเธอทำไม่
ทำไม
ไม่เหรอ
ไม่เธอทำ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานมากินด้วยนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้พี่โจแล้วก็คนที่นี่แล้วก็ทีมงานพี่โจมาคงไม่ได้กิน
ครับ ครับ ครับ
ปลาย่างหมูย่างนะครับแล้วก็มาทริปกิจกรรมในพื้นที่ห่างไกลของเมืองสัญญาพร
ได้ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเรายังไม่จบนะครับยังมีทริปต่อในวันพรุ่งนี้เช้านะพี่โจเนาะ
ครับ โอ้แน่นอนครับเดี๋ยวมีอะไรให้ดูเด็ดๆครับ
อีกแล้ว น่า
นะฮะ
อืม
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไปนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคัรับสวัสดีครับ
ครับผม คร บทานข้าวด้วยกันครับ
สวัสดีจัง ไม่เห็นหน้าลุงเลยผมจะถ่ายนะครับคุณครูจะถ่ายตัวเองหน่อย มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับน้องฟินเขาจะนอนที่บ้านคุณครูนะครับแล้วผมจะนอนเต็นท์รถนะครับ ส่วนพี่โจกับทีมงานจะไปนอนที่เฮือนครัวที่เขาทำกับข้าวกันนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ตอนนี้คืออยู่ประมาณทุ่มกว่าๆชาวบ้านก็ยังกลับจากสวนกันอยู่นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยนะเป็นบรรยากาศที่ดีเลยที่เราไม่ได้เห็นแบบนี้มานาน ตอนแรกผมกะจะมานอนดูดาวที่บ้านนี้นะครับ แต่ว่าคราวนี้หมอกลงจัดมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยเห็นแต่หมอก แล้วก็มีไอหมอก ไหลแบบหล่นลงมาถูกตัวนี่คืออากาศมันช่างเย็นใจจังเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ฟิงก็นี่เลย นี่ในสาวดอยสาวดอยเขาเป็นสาวดอยนะ เขานอนนี่นะครับ นี่ และที่นี่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าติดต่อมาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ มีคนรู้จักอยู่ที่นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนะหวังว่าทุกคนคงชอบแล้วก็อยากเดินทางมากับผมนะครับ นี่ที่หลับที่นอนของน้องฟิงก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ไปแล้ว เย่